นี่คือห้องน้ำเนาะูา่จะี่นองห้องน้ำเข้าเจอก,กันได้าบาทห้องน้ำคือเราเสียตังห้าบาทเด้เยค่ะพี่นอนเข,ขาเขาก่อนสภาบวาอเพื่นอนงเนาะกลุ้มตาเนาวเบิดทุกคนก็คือเมื่อคืนเนาะบวกันหนึ่งว่าหลุดคนที่ขับหลุดตู่เนาะ โยกเย่กยกเย่คือแบบคือรับในบัวก,ก็เลยไปตีบัเพื่อที่จะให้เขาอันนั้นนอะยานแบบเขารับเขาบอกว่าทางมันเลี่ยวเขาว่ามันก็เลยโยกเย่เย่ออต๊ใจเน้องบัวก,ก็ได้บัวก,ก็ไปต๊เก้าอี้เขาจะนั่งเนาะเขาจะก็ตกใจ่าเขา,ามียังๆๆๆ้งมียั้งเขาวาตะลุกหม้นบวกกัวแบบยาญนเนาะมันตะไล่ได้คี่ีน,น้องน,องน,องน้องแบบยั้งแปลกๆบัวจะอันนั้นเลยทุกคนเนาะก็คือปุ๊กแบบ ถามเขาเลยทุกคนเนาะว่าจะเป็นอย่างไรโอเคพี่น้องดิว่าจะลางเมื่อแล้วกัจ้อ่าประหายางเรอเบิงอีกจักน้อยทุกคนเนาะสภาพกับแบบมึนเลย <laughs> ที่สําคัญเนาะใครลูกพกี่น้องใครโดบไลนเลยมีหลายยางผลไม้เนาะโซนนี่ก็จะมีของขายเป็นพิเศษทุกคนเนาะคนนอะือตอนนี้พวกกะหารถ ตู่นัอนรถที่บ่านางมามันหาบ่เจอพ,พี่น้องบูฮูมันอยู่บอนได้หาสะลนอยู่ง่งอยู่อนี้คือบรรยากาศเนาะบอกรอยากซื้อพผมางลูกไม้แต่ว่ากระหูซื้อนะอีสังเนาะอ๋อขอบคุณค่ะอนี้คือบรรยากาศเนาะพระเจา้ากะใช้ของกันและ่ะกะคนที่เข้ามาก็บอสตัวบัสนี่ละจ้ะไม่คิดนอง วิ่งถึคอนงยางหาหลดต่อวัดแหละหรือไงยางหาหลดยางเขาบอกว่าแถวผุ่นยางไปทางผุนแมน่แมนโอ้ยบอกก็บ่ายุคยุคยุ่ยยยมากไม่ได้มาทาง <laughs> างในเนาะทุกคนเขาเจาก็จะมีขายเครื่องกันแบบลายอีลี่พ่อนพี่น้องโอ้โหนี่มีแต่เครื่องซ้ำอ่างทั้งนั้นคือแบบมันลายหมากๆเลยอะทุกคนดูเยอะมากพ่อพี่น้องมีแต่เครื่องซ้ำอ่างโอ้โหดูเขาทูนผักใส่หัวใส่ชีสซะกเพอพี่น้องเนาะโอโ้สุดยอด อันนี้ก็เป็นตลาดที่ใหญ่เสื้อผ้าเยอะมากฝั่งนึงมีแต่เสื้อผ้านะโอ้ทุกคนเสื้อผ้ากันที่แกขาขาหายเนาะแต่แกก็เดินชิวๆสบายสู้มากเลยขายเสื้อผ้าจะมีตัวสวยๆแล้วก็เยอะมากเลย พ่อพี่น้องร้านนี้เขาขายอะไรนี่เขาจีขนมปังอะไรไม่รู้เต็มเลยมีแต่นมปังโ้สุดยอดมีปลาด้วยนะทุกคนปลาโอ้โหมีแต่ของกินปลาล่าก็มีเฮ้ปลาปลาพ่อพี่น้องสุดยอด ยอดท่นพี่นะขายค่ะมีแต่ของกินเด้อจ้ะส้นของกินส้นผุลมาะมลใหม่ของใสกระมีจ้ะนี่คือบัวซื้อหน่อไม้เด้อเพื่อนพี่น้องเนาะกลับลำไยทุ่งหนึ่งเนาะเส้อน้ำเพป็นเอ้าสามสามถุงเลยสามถุงบัวซื้อแล้วเนาะทุกคนเพื่อนพี่น้องนี่บรรยากาศต่างจังหวัด ที่ตัวบัรเท่าทุกคนเขามาไทายเนาะตัวดีกรอบหนึ่งเพื่อความชั่วตอนนี้เข้ากับถึงรถแล้วจ้าคนเท่าคินๆอาสักทายสบายดีทางเดอเผยนองเนาะลอยสิวฟังได้ก็ไดนะ้มูมูสื่อของกินของเห้ยนม่กไดีไม่่ือเลย เอาคนมาเบอรลบ่รับบัตสุดท้ายวิวเหเบิ่งจากน้องงามสาวๆนี่รอกเออมันจะมีหมองในคู้ลายก,าก,กาู่ขังกอดขังกอนะฝนยมุทนในตัปปนใดน,นั่นต่เดียวนี้ฝนมันตกไปนี่หอเนาะยวผู้งามหลายเบอรไทยเบิ่งเดียวโอ้ค่อ้อกธรรมศาสตร์เขาก็มุงนา มันมีหมอกอยู่บนผูกแมสก์ไปเลยด้วยทุกคนกาบข้ายธรรมชาติให้เบิรอ่าทุกเไมดีเลย สมบูรเนคนีตรอด้อยยแบกาอยเลถามถ้าวกินแล้วอยกรยากิงอเปรี้ยวอยู่แต่ว่าขอกระยานทองม้วนะขอยันขอยเป็นคนที่ทายง่ายย้ำเวลาขอของดองที่ปากคิดงของเปรี่ยว ภูเขาแบบมองมันงามดีมแมะงามคักเซนท่างกันสบายค่ะ <c oughs> ส้มยิวอ่ะคุ้มคาได้แล้วมาเที่ยวแบบส้มธรรมศาสตร์นงร่งลดสมธรรมศาสตร์เ <c oughs> ้ยมันงามดีแมะนา่นทีเดียวมา <c oughs> มสมสมควรสอัยสมครบคุ้มสมสมเใจเรากินดีเราบดหอดบานนวทองแล้วสยัน้เปลียทองวันน้บ่มันดเกี่ยวกับการเปลี่ยนทองนี้เอ้าบออคนเขาจิกิโอ้ยนี่โอ้อันนี้ทางแยกภูเขาแบบนม้มีภูเขาเราก็ไม่มีทางยสอดจัเลีย ถ่ายนาวพเีย่แล้วมาถ่ายบดาโอ้โหงามค่ะมันมันปิดกระจกแมมันได้แค่ไหนกมือทายถ่ะถ่ายวิดีโอเหรอ่ายตัวยังออเอานันใส้เอยดเนะเนี ยนเขาสิว่าอ้ยหามึงเอ้กูไล่ตารน้ามึงเลยเลยดตื่นมบปอกเีลยตื่นมาเลวตี่ปัปัปับนอนแล้วตื่นมาลับเจวอกิว่ากินว้าลปวดนักวตกใกลกันนี่วันรถแบบรับได้ใส่ไปใส่มาขี่นยังตบหรแหลมอน มเาียงหัวไปหมแล้วเพียงหัวมาคนล้ำคนยิตต๊้มทั้งนั้นจะโดนสวยโพอันนั้นบเป็นยังหัวลัดคลิปขาดอยู่ดีจนรับอันนั้น้องกันไว้เพราะนางแบบนี้ต้องรัดอยู่แน่คนมีวัดนำน้องผู้ห่ในมหาวิทั มากเลยม,มันงาบไปเห็ดไต้งามคนวินวแบบดีมากไปกิน ลิ่นี่บัวกระเพาะพอพี่พน,พน,น้องทุกคนน่าชมบรรยากาศช่วงฤดูฝนต่างจังหวัดของประเทศไทยนั่นเองเพ,พื่นพี่น้องนอและก็มีเส้นทางน้ำเนาะว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองพ่พี่น้องนอกในการเดินทางของบวัวไปต่อไป ชายแดนไทยกัมพูชานั่นเองเพ,พื่นพี่น้องเนาะบัวก,กาไดไอเก็บบรรยากาศงามๆตามริมทางนะทุกคนแล้วก็มีภูเขาเหมอกลวงแบบสวยมากเพื่อนพี่น้องเนาะหายทานผู้ชมดนเมืองในชมน้ำกันนั่นเองเพ,พื่นพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้าสบายดีสวัสดี